อ่ะสวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะเอาเจ้าตัวนี้เลยนะ เจ้า Erliphosaurus นะครับ เป็นเลเวล ยี่สิบ นะ ตอนนี้พี่ก็มีเลเวล สิบ ด้วยกันอยู่ สอง ตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เหมือนเดิมเอาเขาลงไปต่อสู้ก่อนเนาะจะได้ไม่เสียเที่ยวไม่ต้องรอรีตัวนะครับ แถมได้มาฟรีๆอีกหนึ่งรอบ โอเค ลีกตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ หกสิบเจ็ด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสู้กันเลย ดิปโปก่อนเลย แล้วก็โมโน แล้วก็เจ้า Erlipo นะ Erlipo จริงๆมันก็เป็นตัวที่สายแท้งนะ โจมตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อ่า นี่ โอเค พลังโจมตีอยู่ที่แค่ หกร้อย กว่าเอง ถือว่าเอาไปสู้ลีกนี่ยังสุ่มเสี่ยงนะ ที่จะอาจจะแพ้ได้ แต่ไม่เป็นไร จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับ อ่า โอเค มีกินพืชสองตัว แต่ตัวแรกเราแพ้ทางเราจะต้องขอชาร์จไว้ก่อน ไอ้ป้องกันไว้ก่อนนะ ของเขามีสองแต้ม สองแล้ว ไม่ตีเลยอะ โอเค งั้นเราชาร์จละ เขาป้องกันหนึ่ง ตอนนี้เขาก็มีสามแต้ม แล้วตีไหม สามนี้ ตีเปล่า อ่า ยังไม่ตีดีมาก เราขอชาร์จสี่โจมตีไปหนึ่ง ไม่เข้าไม่เป็นไรขอแต้มเต็มแปดไว้ก่อน โอเค ตอนนี้เขาสี่แต้มนะครับ สี่แล้ว น่าจะตีแล้วแหละ มาให้หมดสี่ ตีมาหมดสี่เยี่ยมมาก โอเค เรานอนไป โมโน ลงมา เดี๋ยวโมโนเก็บไปสองตัวเลยเนาะ เราก็จัดเจ้าตัวนี้สองแต้ม แล้วก็ป้องกัน แล้วที่เหลือชาร์จไป สองแต้มไปนอนสาสบายๆนะครับ สำหรับรอบนี้ เจ้าอีโอลัมเบีย มีสี่ตีมาเลย ตีไหม สี่แต้ม ตีมาหมดสี่นะครับ แต่เรายังไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราก็จัดสองแต้ม ป้องกันที่เหลือชาร์จไป สองแต้มไปนอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มีสี่ แล้ว ตี ไม่ตี โอเค ถ้าไม่ตีงี้เราก็ ขอเปลี่ยนตัว erliphosaurus ร่างแรกเลเวลสิบจัดเลยไป เจ็ดแต้มเข้าห้านะ ก็ไปนอนสิครับ แผ่แผงคอก่อน แล้วก็ไปกระโดด ฝับเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับรอบแรก โอเค ได้สะสมแต้มในลีกเพิ่มขึ้นอีกหน่อยนึง ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่ คะแนนนะครับ อันดับไม่เลื่อนเนาะ โอเค รับของรางวัลจะได้ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา สองร้อย โอเค อีกสักรอบหนึ่งสำหรับตัวเลเวลสิบนะ ดิปโปก่อนเลย แล้วก็โมโนเหมือนเดิม โมโน แล้วก็เจ้า erliphosaurus เลเวลสิบ อีกหนึ่งตัว โอเค มา ถ้าชนะสองรอบเลย ก็เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นเลเวลยี่สิบแล้วนะ มันจะได้พลังโจมตีสูงขึ้นกว่านี้เนาะ ปกติพี่ไม่ค่อยได้ใช้มันลงล่าแต้มลีกนะ เพราะว่าพลังโจมตีมันค่อนข้างจะน้อย อ่ะ รอบนี้กินพืชสามตัวเลย เราชาร์จก่อน ของเขาสองแต้ม สองแล้ว ตีไหม แองกิโลคอยาว ตีมาแค่หนึ่งนะ โอเค ถ้างี้เดี๋ยวเราก็ขอป้องกัน สอง ชาร์จ เขาเก็บไปชาร์จนะ ตอนนี้เป็นสามแต้มแล้ว สามแล้ว ตีมา ตีมา ตีมาสองนะครับ ชนป้องกันเรา โอเค เราสละชีวิตละ ขอ ชาร์จสี่เลย ป้องกันหนึ่ง ยังคงมีสามแต้มอยู่ แล้ว ตี ตีมาหมดสามนะครับ โอเค โมโน ลงสนามมา ก็ จัดเลย ต้องสามแต้มเนาะ แล้วก็ป้องกันสอง ชาร์จไป สามแต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวที่สองนะครับ มีสี่ ตีไหม สี่นี้ ตีมาแค่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราก็โจมตีเลยเนาะ เขาน่าจะป้องกันเราสองแหละ ไป ที่เหลือชาร์จ ไป เยี่ยม กะ ถูกเหมาะเหม็ง โอเคครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สเตโกเซราทอป มีห้า ห้าแล้ว จะตีเราเท่าไหร่ โอ้ ไม่ตีเลย ถ้างั้นเราก็ขอชาร์จสี่ โจมตีแค่หนึ่งพอ ไป โอ้โห ป้องกันสามเลย หนา โอเค แล้วตอนนี้เขาหกแต้มนะครับ ก็มาดูกันว่าเขาจะตีเราเท่าไหร่นะ อ่ะ ตีมาแค่สี่ เรายังไม่นอนนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนเจ้า Erliphosaurus เลเวลสิบ ลงมาเลย แล้วก็จัดเจ็ดแต้มไป เข้าห้านะ แผ่แผงคอ แล้วก็กระโดด ฟับเรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงามต่อเนื่องเลยนะ รอบที่สอง สำหรับตัวเลเวลสิบ ได้แต้มเพิ่มกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คะแนนนะครับ อันดับไม่เลื่อนอีกเนาะ รับของรางวัลจะได้ ได้ ดี เอ็น เอ ม่วงมา ห้าร้อย เยี่ยมเลย โอเค ไป เดี๋ยวเราก็ได้เวลาเปลี่ยนเจ้า เออริโปแล้ว เดี๋ยวเร่งเจ้าตัวนี้ก่อน เอาโอเค ได้เลย เยี่ยม แคปซูล ฟิลจะได้ว่างๆเนาะ โอเค ต่อไปก็เจ้า เออริโป ตัวนี้ โอเค ได้เวลาฟิลแล้ว ไป ให้กลายเป็นเลเวล ยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบ ไป โอ้โห ยังไม่ได้เนาะ โอเค ต้องมาเสียอีกทีหนึ่ง ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบ ไป อือหือ ยังอีกอะ เออ ทิ้ง โอ้โห ยัง สามรอบนะ อีกทีหนึ่ง มา เฮ้ย รอบที่สี่ สี่ร้อยแปดสิบ เงินเขียวแล้วเนี่ย มา โอ้โห ห้ารอบ หกร้อย เงินเขียว ได้แล้ว ตัวเลเวล ยี่สิบ สำหรับเจ้า Erliphosaurus อ่ะ มีตัวจะหนี เดี๋ยวใช้บริการโอเว่นก่อน มา โอเค เดี๋ยวเราก็ เอ่อ นี่ร่างแรกนะ ร่างแรกตัวจะเรียบๆหน่อย ร่างสองจะมีลายๆเขียวๆดำๆนะ โอเค อันนี้ร่างแรกสีเรียบๆ ร่างสองมีลายนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเราก็พาเขากินอาหารเลย กินก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวก็กินเลย เลเวล ยี่สิบ แล้ว กระโดดลงไปในรางอาหาร กินไป ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กนะครับ แผ่แผงคอคล้ายๆเจ้าดิโลนะ ไป เลเวล ยี่สิบ แล้ว ไปลงสนามต่อสู้เลย ตัวแรกก็ดิปโปก่อนเลย แล้วก็โมโนอีก แล้วก็เจ้าเออริโป ตัวเลเวล ยี่สิบ ก็จะอยู่ ยังไม่เจอนะ โอเค อยู่ต่อจากเจ้าไทแรนโนโลโปซอร์นะ มา จะเจอแข็งไหม อย่าเจอครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วกัน ตอนนี้พลังโจมตี อ่า ไม่มีครึ่งบกครึ่งน้ำนะ พลังโจมตีเขาก็เป็นพันละ เราชาร์จก่อนได้ ขอชาร์จก่อน แต่นกเขาจะเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนมา ไม่เป็นไรถ้าเขาตีเรา เพราะฉะนั้นก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขาสองแต้ม สองแล้ว เปลี่ยนตัวนกจริงๆด้วย เอาตีไหม ไม่ตี ถ้างั้นเราก็ขอป้องกันสองชาร์จ ตอนนี้เขาสามแต้ม สามแล้ว ตีไหม ไม่ตีกะ เราสละชีวิตและขอชาร์จสี่เลย เขาป้องกันหนึ่ง เอาไปชาร์จสองกลายเป็นห้านะ แล้ว ตี มาให้หมด อุ้ย ยังไม่ตี งั้นเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสี่ไปตอดหน่อย เข้าสอง เก็บไปชาร์จสามใช่ไหมเนี่ย ใช่เลย แล้วเขาน่าจะตีเราแค่หกนะ เขาก็จะเหลือหนึ่ง โอเคครับ เขาตีเรามาหกนะ เราก็นอนไป โมโนต้องตีเผื่อ โมโนก็ต้องตีไปสองแต้ม ป้องกันก็สาม ชาร์จไป โอ้โห เก็บไปชาร์จซะด้วย ไม่เป็นไร นอนไป กีก้านะครับ เจนสอง มีห้า แล้วจะตีเรา เท่าไหร่ ตีมา โอ้โห ไม่ตีเลยอ่ะ งั้นเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีสามไป โอ้โห ป้องกันสี่เลย ดีนะ ไม่เสี่ยงตีไป ตอนนี้เขาก็ห้าแต้มนะครับ ห้าแต้มนี้ ตี อ่ะ ยังไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จสี่ป้องกันแล้ว เนาะ ไป เอาป้องกันสอง ตอนนี้มีเจ็ดแล้ว ตีมาหมดเรายังน่าจะยังไม่นอนนะ ตีมาหมดเจ็ดนะครับ เข้าเราสาม คำราม แล้วก็กัดเรา แต่ยังไม่นอนนะครับ โอเค เราก็ใส่เลยเนาะ สี่แต้ม แล้วก็ชาร์จไป สี่แต้มไปนอนนะ กิก้า ไปนอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายละ สบายๆ ได้ใช้ท่าไม้ตายแน่นอนเจ้าเอริโป มีสี่ สี่แล้ว ไม่ตีอ่ะ ถ้างั้นเราก็ขอเปลี่ยนตัวเลยละกัน เราก็โจมตีเลย เจ็ดแต้มไป เข้าห้า นอนแน่นอน แผ่แผงคออีกรอบนึง แล้วก็กระโดด ฟับ เรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างสวยงามนะครับ สำหรับ Erliphosaurus เลเวล ยี่สิบ นะ ร่างสอง คะแนนเพิ่มกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม คะแนนอันดับไม่เพิ่มเนาะ รับของรางวัลมีตัวจะหนีแล้ว เดี๋ยวใช้โอเว่นเหมือนเดิม ดี เอ็น เอ ม่วง สองร้อย ครับ โอเค ตัวจะหนีโอเว่นไป แล้วก็รับภารกิจรายสัปดาห์นะ โอเค อ่า รับพันมา สองพันห้าร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูหน้าตาของเจ้า Erliphosaurus เลเวล ยี่สิบ ละกันเนาะ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นตัวม่วงวิบวับที่พี่ปั้นให้กลายเป็นตัวเลเวล ยี่สิบ นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้พี่ดูแล้วจริงๆมันเป็นสายแท้งเนาะ พลังโจมตีไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่พอปั้นเป็นเลเวล ยี่สิบ แล้วพลังโจมตีพันกว่า ก็สามารถที่จะเอาลงต่อสู้ได้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ นี่แผ่แผงคอไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ